อกนี่
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว ได้อหยังมาอีก ฮะ
ดีตัวเลย
ภาษาอีสานวันละคำ
แกว่าได้ทนได้นะคันเวเฮ็ดจังที่อยากได้โยมมันบ่ได้ตัว
โจก
โอ้ยตัวอยากได้เอาผ้าดำใส่ไหม
อืม
เนี่ยน้ำจะเฝ้าขันเต็มแล้วมันบ่มีหม่องไปได้เนี่ยแม่นบ่
ก็นั่นละ
นอกจากที่สูบออก
นั่นละก็เลยว่าบ่ใส่เต็ม
เออ อันนั้นเต็มเป็นหยัง มันบกเร็วเนี่ยมันเฮ็ดเอื้อมันบ่ไหว
ติ อืม
เดี๋ยวจะแต่ พอมันยุบจังน้อยเอาออกเดี๋ยวมันตั้งหากมันย้อนแล้วก็ มันเลียนรอดได้แล้วนี่
อืม ป้าดเถอะพี่น้องได้มาแล้ว
มันเกี่ยวน้อยหลายกะ คันแรงก็คือยัง
คือสิบ่เป็นตาติ
เออ
สิบ่เป็นตาเย็นย้อน
เออให้จังให้มัน เดี๋ยวมันก็ตั้งขึ้น
อืมเฮาไว้จังซี่มันตั้งของมันเองกันบ่ลุง
เฮา เออบ่เฮาจะ
ตุ้มเอาติ
จับนี่ไม้มาคัดไว้เพราะมันเกาะกันแล้ว
อ๋อ โอ้
มันอยู่ท่า ระดับมันอยู่สูงอยู่ต่ำปานใดคันมันตั้งดินมันก็จังหนึ่งอีกแม่นบ่
อ่า อืม
เขาก็ดูแลเบิ่งอยู่นี่มันบ่ได้ยากดอกอาศัยว่ามันแล่นลอดไปลอดมาได้ไหม
อืม
คันเที่ยวติดหลายมันแน่นแน่นก็บ่ดี
แม่นอยู่ แม่นก็ปลาบ่ใหญ่เด้เพิ่นว่า
อืม
มันต้องมีหม้องหายใจแล่นเล่น
เออ
มันค่อยใหญ่ไว
อันนี้มันยาวอยู่นี่มันก็ไข่อยู่ พอกระเทือนนี่ละ
จักโตนี่สมมุติว่าปล่อยปลาลุงกะว่ามันสิได้จักโตซ้ำนี่
ฮะ ห้วย
ปล่อยได้จักโตซ้ำนี่
เอาพ้นใจก็ที่ ว่า กัน พันหนึ่งคือที่นี่แต่จักห้าร้อยถ้าเป็นอย่างเริ่มแรก
เจ้ จักห้าร้อยก่อนติ
บ่น้อยได้ล่ะห้าร้อยคันมันได้ ที่เป็นปลาดุกคือปลาตะเพียนเขียวลงนี่
คิดว่าปลาตะเพียนก่อนเพราะว่าถ้าปลาดุกอ่าถ้าฝนตกมาเขาอาจจะบืน
ปลาตะเพียนเนี่ย
ปลาตะเพียนเขาค่อยบ่ฮู้จักบืน
มันปิดแล้วเดี๋ยวมันก็เกาะกันมันก็อัน
อืม
เขาจะ อุ้มจะคัดไว้นะอยากให้มัน
โอ้ เฮ็ดไว้ว่าติบ่ให้มันละ
เออเดี๋ยวมันก็มันตึงของมันมันเกาะกันแล้วมันก็ตั้ง
เออ บ่ให้มันลอยไปลอยมา
บ่ให้มันแน่นเกินนะเออ
อืม
เดี๋ยวมันจะขึ้นของมันเองดอกอันมูนจังสิ เรียกว่ามู
อืม
ตั้งเบียดเบียด คือมันมันเขาแยกมาใหม่แหม
โอ้
เขาไปดึงเอา มันเกาะกันแล้ว
บัดบัดนี้มันสิเท่ากันเองแม่นบ่ลุง
เออ
มันสิหากมันสิเท่ากัน
พอมันติดของมันแล้วก็ ขันใส่หลายก็บ่ดี
อืม
มันแน่นหลายก็บ่ดีเด้
แม่น
มัน คือปลาหลายอังมันอืดไหม ให้กาว่ามัน ก็แล้วแต่เฮาที่เอาดอกหาร้อยคือพันหนึ่งก็เบิ่งเหตุการณ์ ถ้ามันได้ผลกัน เอาออกขายไว้ไว้ไว้ก็ได้เอาลงไม่เด้
อืม
แต่มัน
ลองมึงจักห้าร้อยตัวก่อน
เออจะขาลอยนี่ก็
แบบทดลอง
หรือว่ามันจะ เดี๋ยวมันขึ้นของมันเองดอกนี่
อืม อืม
เขาก็มาเบิ่งเดียว
เดี๋ยวเขาก็ตั้งขึ้นเองแล้วว่าติ
เออ ยังโยหันก็ไปถิ่มลงเลยเด้ล่ะ
ติ
อันอยุล่องน่ะเห็นบ่
อืมเห็นอยู่
บัดนี้มันก็ ชุ่มขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เกาะกัน
อืม
ใช้หลายว่ามันยังดอกนี่ดีแนวหนึ่ง ดีแนวใดว่าตีดีตัวได้เอาผ่าห้องเด้
แม่นอยู่น้ำมันบ่ซึมออก
เออเออ อันบ่เอาผ่าห้องบัดนี้ บักซานี่คันได้แพ้ออกหากมันดูดขี้ตม
อืม
เออมันมันบ่เข้าทาปานใด
ข้อเสียของเขาคือ
อืม
เป็นขี้ตม
มันก็ขึ้นดอก คิดเลี้ยวแนวของมันลอยน้ำ
อืม
เพราะว่าให้มันเย็นมันบำบัด แต่มันมีหม่องอาศัยแล้วมันก็
มันต้องมีห่มก่อนนั่นล่ะปลาถ้าสิเลี้ยง
แก่มาแม่ซ้ำฝ่ามือแหบกินน้ำเห่าน้ำหักนี่เด้
ติ
เออเขาเพื่อนปลานิ่นปลาตะเพียน
อืม
โอ้มันเลี้ยงง่ายอยู่ดอกเพราะว่า เขาเอิ้นว่าอีหยังบ่ได้กินแต่หัวอาหารกินหลายก็บ่ดีเลี้ยงหลายบ่ดีให้มันมีผักกินไหม
จ้ะ
เป็นผักบุ้งเป็นอัน
นำหมู่นี้แหล้ว
โอ้ยังสิมาโยนลง
อืม เอาผักเอาหญ้าล่ะโยนลง
เอาละเอาซ้ำนี่ละ
หลายอยู่
เออคันมัน ยามนั้นเขาก็ดึงออกได้
จ้ะ
เออมันเกาะกันคันว่ามันอังมันเบียดอีหลีกะ
หลายเติบ
เอาแยกออกก็ได้คันเอาไปลงจังสั้นกะ
จ้ะ เนาะเอาลงไว้
เออเอาไปโยนลงแจจังสั้นน้ำก็ได้ทั้งกัน อันนั้นก็คือจัง ได้ล่ะมันคือ มันก็แพ้ก็เป็นโฮมปลาอยู่ได้ล่ะนั่น
เป็นเป็นห่มปลาอยู่
แต่ว่ามันสิมุนน้ำหยังมันมุนน้ำที่ว่า มุนน้ำปลาคอนั่นเด้น่ะฉันจะเอามาปล่อยด้วยกันเนี่ยจบเกมเลยได้น่ะฉันมีปลาคอ
ว้าย บ่ได้เลยแหล้ว
กินลูกปลาหน่อยเฮาเนี่ยหมดเลยเด้
แม่น มันบ่เป็นสัดเป็นส่วนญ้อนว่ามีปลาข่อน่ะอยู่หั่นน่ะ
เออ แต่ว่าลูกมันใหญ่ปานใดบ่นมันสิ
โอ้มันมีหมู่ใหม่อีกมีคนละแม่ซะเดะบุเนี่ย
ยังว่าว่าให้บักเซียนมาใส่เบื้องมันเป็นยังไงมันเอาเรื่องที่ซ่อนมันนะ
ใส่บ่ บ่บ่ถูกจักเที่ย
แบบใดมัน เออเกิดได้มาบอก
มาใส่ลองเบิ่งนี่ ใส่เอาปลาข่อออกนี่
ต้นบ้านใหญ่ๆมันหยังปลาหยังปลาคอคือปลาหยัง
ตัวบักใหญ่
ว่าแม่นมันคักโพดสิปลาตะเพียนปลาดุกเป็นจังได
ปลาดุกบ่เห็นออกมาดอกลุงมันเป็นปลาดุกนาเนาะมันเป็นปลาดุกธรรมชาติ
เอ้ว่ามันหมูเลี้ยงเตี้ย
บ่แม่นหมู่เลี้ยงโดนๆสิเห็นเที่ยหนึ่งพู้นอยู่ไกลๆมันบ่มาใกล้คน แต่ว่าเห็นแต่ปลาตะเพียนนั่นล่ะ
ตะเพียน มันสิซ้ำปลามือละตี้
ซ้ำแล้ว ผู้ช่วยนะคะผู้
แดงอยู่นั่นละมัน
ผู้ช่วยดูแลผู้ช่วยแนะนำหานั่นหานี่ให้ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่วี ลุงวี อืม ได้พี่น้องอ่อนแดดคักแล้ว ว่าเป็นฮอตแดดบ่บ่แดดดอกมื้อนี้แต่ว่าก็เอา เอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามคลิปต่อไป เย้